อุ๊ยแซ่บไม่ไหวเบสผู้ไม่อ่อนโยน แฟนๆแซวหนัก สาดแซ่บไฟลุก ถูกอกถูกใจรัวๆ งานนี้สาดอีโมจิไฟลุกรัวๆ จาก FC แฟนคลับกับลุคเซ็กซี่สวมชุดว่ายน้ำของสาวเบสรักวนีคำสิงห์ ล่าสุดก็อวดทริปเที่ยวกับชุดเซ็กซี่รัวๆเลยจ้า โดนใจ FC ยกใหญ่เลยทีเดียว เรียกว่าแฟนๆ คอมเมนต์กันสนั่น กับการอวดความเซ็กซี่ผ่านอินสตาแกรมล่าสุดของนางเอกสาว เบสรักวนีคำสิงห์โดยการส่งรูป good night แฟนๆ กับการเล่นน้ำริมสระ แคปชั่นบอกว่า good night เบาๆคืนนี้ พรุ่งนี้เจอกันคลาสและต่อมาก็โพสต์รัวๆกับภาพเซ็กซี่เหมือนกันน่ารักน่ารักของวันนี้ พร้อมแคปชั่น Good Morning กลายเรียกว่าอีโมจิไฟลุกรัวๆมาอีกเลยทีเดียวละค่ะจาก FC แฟนคลับ บางคอมเมนต์ก็บอกว่า เบสผู้ไม่อ่อนโยนอีกต่อไป สวยสดแซ่บและน่ารักสุดๆ ปล่อยพลังความสวยออร่าออกมาเยอะๆเลยค่ะ ยอมแล้วคุณสวยมากจริงๆ คอมเมนต์ก็บอกอื้อฮือหลานฉันนั่นคือค่ะคอมเมนต์จากอาดาวดวงดาวจารุจินดานั่นเองค่ะก็โผล่เข้ามาแซวสาวเบสรักวนีเช่นกัน บางคอมเมนต์ก็บอกตาแตกไปเลยสิคะ เรียกว่าค่ะสนั่นโซเชียลเลยทีเดียวค่ะกับคอมเมนต์อินสตาแกรมของสาวเบสรักวนีท่ามกลางเพื่อนพ้องคนบันเทิง ก็โผล่เข้ามาแซวกันยกใหญ่เลยทีเดียว FC แฟนคลับสัตว์ไฟลุกรัวๆแซวและชื่นชมความสวย แซ่บเซ็กซี่ บนอินสตาแกรมของสาวเบสรักวนีในครั้งนี้เยอะมากๆเลยล่ะค่ะ สวยแซ่บเกินต้านจริงๆ คนนี้ โสดแซ่บเบสรักวนีคำสิงห์